โอ้ยกดูดูโอ้โหเร็ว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  เอา เบน เบนมาตักให้ในเบน ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วมือนี้พี่น้องเอ้ย มาตึกกระดุ้งคือเก่าหั่นละ ตึกพอได้อยากได้กินแล้วก็เมื่อพี่น้องเอ้ย นี่ก็ห่วยห้าโมงกว่าแล้วมือนี้มา แดดเริ่มอ่อนละ บ่ฮ้อนเฮาใดละมือนี้ มาแต่เว้นหลายบ่ไหวพี่น้องฮ้อน ตึกจักเล็กจักน้อยแล้วก็ได้เมื่อแหละพี่น้องเอ้ย พอได้อยากได้กินแล้วก็เมื่อ มืดแล้วก็เมื่อแหละได้บ่ได้ก็ได้ นี่ แดดก็ เริ่มอ่อนแล้วละ อากาศก็เริ่มไข้แล้ว นี่แหละกระดุ้งก็เตรียมแล้วพี่น้องเอ้ยกระดุ้งก็ได้ นี่ดิเตรียมเลย ตึกอยู่มองเก่านี่ละ มื้อนี้ก็ได้ กระดุ้งก็ เอาดางใหม่เด้ ดางตึกเมื่อวานนี่ละ อันนั้นมันกระดุ้งน้อยอันตึก คูเทื่อหัน วันนี้เปลี่ยนใหม่ละบาทนี่เอาดางใหญ่ขึ้นมาเนี่ยจักหน่อยนึง ห่างในอีกพี่น้องเอ้ยห่างกว่าเก่ากระดุ้งก็ได้ เอาลุ้นเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ เป็นได้ใด มา จากว่าค่ำได้มามื้อนี้ นะ เอาไว้ลงต่ำเลยฮอดปลายไม้ละ เอาพี่น้องลองมึงดู อึบ อืม โอ้เห็นตัวเดียว ตัวเดียวตัวเดียวนี่ดิ เอาเอาไว้ซะก่อนบาทแรก แหกมัน ตัวเดียวนี่ก็ได้ เอา อึบ อืม อีกสองตัวบาทนี่ เออ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มแล้วเริ่มแล้วเดี๋ยวเอาแนวตักก่อน อืมสองตัวปลาขาว ปลากุลาม เอา เริ่มแล้ว เอา อืม ปลาคาบคลองเนี่ยปลาขาวน้ำ ท่านเอาปลาคาบคลองลงมาก่อนมันจะบอกกอกระดูก จะหมุนยุ้ม ปลาขาวซองตัว อืม อึบ อืม เห็นแล้วเห็นแล้ว จนสีมืดเด้มันจังถือปลากระได แต่เว้นพระบุถือเด้ ถือใกล้สีมืด ปลาช่วงนี้ เอา เอา ลองดูเออ คือบาทนี่ คือแล้วคือแล้ว ฮะดิ นี่จะปลาขาวคูลามเนาะ นะ คืออยู่แนวนี้ เอา มา อืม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 เห็นแล้ว เห็นแล้วเต้นแล้วเออพอ คือบาทนี่โอ้ ไอ้ดอก เป็นโลบาทนี่ คืออยู่แบบนี้ มาถึงเอาตอนที่ค่ำนี่อีหลี อืม นั่น ใครอยู่แบบนี้ เอา มา อึบ เป็นไง โอ้ นั่น มีป่าสะแงงนำได้บาทนี่ เอา เอาได้ปล่อยป่าสะแงงต้องได้ปลด ต้องได้หัก เอา ให้มันค่ำแล้วนี่ ค่ำไว้เท่ได้ อืม เอาสีมืดแล้วต้องยอดูดูได้ มีจักตัว โอ้โหปลาสะเงงตัวพุ่น เอาปลาขาวเนี่ย ปลาสะเงงเอาไว้ให้แล้วซะก่อน มันจะปลด เอา เอายกดูดูโอ้โหเร็ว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  เอา เบน เบนมาตักให้หน่อยเบน
มาไม่ทันอีกแล้ว
เออ
ใครมาไม่ทันอีกแล้วเนี่ย
เร็วเร็วเร็วมาตักให้หน่อย
มาไม่ทันช็อตเด็ดอีกแล้วเนาะ
มันกระดุงมันยานนะ
โอ้ยมาไม่ทันช็อตเด็ดอีกแล้วเดี๋ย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 ว
<laughs>
ไปถ่ายก่อน
เอาสัตว์
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้
มาไม่ทันช็อตเด็ดอีกแล้วว่ะ
อืม มันมันตักยากมัน
เอา โอ้ย
<laughs>
เด็ดช็อตเด็ดปุ่นอะมาไม่ทันเนาะมาเห็นตอนมาเห็นตอน
เออ <laughs>
เราให้ตักให้พอดีเลยหมานหมานหมานอุ้ยหมานมากเลย สะดุ้งนี่หมานหมานเนาะสะดุ้งหมาน
เออ หมานได้กระดุงมันนี่
คนหมานเนาะ
หมานทั้งคนหมานทั้งกระดุง
ตักแบบนี้เยอะ โอ้ยมาประทันอีกแล้ว
เอา
ว่าแล้วว่า
ตักบาทนี่
หันหันนะ
เอา
โอ้ป่าซอย เนาะ
ซอย เทก่อน ที่มดบ่มันไปหน้าเต็กเด้
บ่า
เออ
แม่นบ่
เอาเอาเอาสั่นเอา
ไม่คือมืดแล้ว
โอเค
เดี๋ยวสองตัว จับเอา
จับเอาเออ
อันนี้
กระยามันอะนะ
ตาย
ยามันกระยามัน
ได้
ฟ้าออกไป
ซัก
มันจะมืดก่อนมันเป็นอย่างดอก
โอ้ยหมานหมาน ได้จากได้จากนั้นแล้วจากมูแล้ว
โอ้
อืม
นี่แต่สิมืดได้บาทนี่ เอา มีจักตัว ตัวเดียว ตัวเดียวก็เอาตัวเดียวนี่แล้ววะ ปลาสร้อย
ถ่ายรูปไว้สัก
เอา อู้เต้นอีกแล้ว เต้นอีกแล้วเต้นอีกแล้วเอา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  โอ้ มีแน่อยู่หน่อยหนึ่ง <laughs> กูลายเขาได้
คือว่าเต็มเต็มสนุกอีกคือ
<laughs>
ตั้งค่าตั้งถ่ายรูปอยู่กอง
เอา โอ้ยมืดแล้วที่ได้ใช้ไฟได้บาทนี่ มันจึงสิเห็น เอ้า อืมมันจักตัวมีตัวเดียว <laughs> ตัวเดียวก็เอา
ตามไปทันนี้
ปลาขาว
ตามไปทันนี้แล้ว
อืม
สวัสดียามเย็นกัน
อืม บาดได้บาดบ่อแล้วมันก็ได้ อึ๊บ
ต้องกดบันทึก
มีไหมมีไหม สองตัว ดูดิ สองตัว จับบ่ดอก บ่หลายตัว อืม บ่มี มีตัวหนึ่ง ปลายังเลย มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง ปลากระแตบ หนึ่งตัว